คลิปนี้เราจะพาซีซี่เลม่อนไปงานแต่งตัวสัตว์แฟนซีกันนะคะ
ใช่ไหม มาดิ
นี่คือชุดที่จะให้ซีซี่เลม่อนเลือกนะคะ มาดูกันนะ ว่าซีซี่เลม่อนจะเลือกชุดไหนค่ะ มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ชุด
อ่ะ
เป็นชุดอะไรนะ
ใส่กรอก
หนึ่งตัวใส่ตำรวจต่อไป snowman นี่คือชุดต้นคริสต์มาส
เอว
เออ
เอวเหรอต้นคริสต์มาสนะ
นี่นะคะ ชุดกระโปรง
โอ้ยชุดนี้สวยนะ อยากให้เขาเลือกชุดนี้จังเลยอ่ะ
นั่งลงนั่งลงคอยคอยคอย
ลุงจุงนางมาก
พี่มันอ่ะเลือกเอาชุดไหน
เอาชุดไหน
อ่ะ
ชุดไหนก่อนหนูจะต้องใส่ชุดนั้น
เอาชุดไหน
เร็วๆนู่นน่ะนู่นน่ะข้ามชุดไหนเอา
เลมอนหนูต้องใส่ snowman ไปเลือกเลมอนหนูต้องใส่ snowman
เร็ว เร็วเอาเอา
มอนไม่
เลมอน
มอนหนูได้แล้ว
เอาดิซี่ซีซี่ตัวไหน
จะเอาไหนจะเอาไหน
ซี ซีซีตัวไหน
หนูจะเอาไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังเลือกอยู่
snowman
<laughs> snowman
มอนไม่
หรือว่าเอาตัวไหน
ตัวไหน
ซีใส่ชุดนี้ไหม
ต้องให้น้องเลือกใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้เลมอน
โอ้โหไปนู่นแล้ว
ไม่ได้แล้วเปื้อนแล้ว
มา
อ่ะจับก่อนจับก่อน โอ้โห ทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้
แย้มหยิบสิ
ชุด
หนูแย้มมันเปื้อนกลายเป็น snowman เป็น snow เปื้อนแล้ว
สโนดิน
ไหนดูสิ
ดินไหม
ปัดเลยโอ้ย
เลือกแล้วค่ะ
อ่ะ
มีให้เลย
อ่ะเดี๋ยวเราเลือกลองใส่ดูเนาะ
อ่ะให้ปุ๋ยเลือกชุดนี้
แล้วก็ snowman ออก
โอ้ยชุดนี้สวยให้น้องใส่ชุดนี้ก่อนสวยๆอุ้ยสวยอะ
Supergirl
ขึ้นได้ไหม มอนไป
แน่นมาก
ไหนดูสิ แน่นพุงมากมันแน่นอกไม่ไหวไม่ไหวตัวนี้
ต้นตัวเก่าอยู่ไหน
ชุดนี้ไม่ผ่าน
อก ต้องยกออก
ตอนนี้เลมอน
นี่เลือกแล้วนะคะ เลมอนเป็นชุดตำรวจ เก่งมากเลยอ่ะมีกุญแจมือด้วยนะทุกคน ดูสิ
จะให้ซิซี่ใส่ชุดไส้กรอกนะคะ
ได้หรือยัง
ซีซี่
นี่นี่ที่ใส่ชุดไส้กรอกนะคะ
ใส่กรอกคริสต์มาสค่ะเข้ากับสีผิวเลยนะคะ
แน่นๆติดแน่นๆ โอเคตอนนี้สองตัวพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ซีซี่กับเลมอนอ่ะนั่งรถเข็นมา
อ่ะ ดูดูดู
ซีซี่มานี่
นั่งได้ใหญ่ แม่ปุ๋ยว่าเลมอนนั่งข้างหลังพอเลมอนตัวโต
น้องตัว
ดูซีซี่ก็อยากนั่ง
เออน้อง น้องเกาะตรงนี้ให้ให้ให้เลมอนเกาะตรงนี้
นะบอกบอกให้นั่งลงก่อน
นั่ง เออนั่นไง
นั่ง
ซีซี่
บอกเรียกว่า ซี่เก็บขาตรง
เออ เก่งมาก เก่งอ่ะ
เรามาถึงที่มช.แล้วนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เขาจัดงานค่ะ หลานของพี่นะคะ ชอบดูยิ้มแย้มก็เลยมาขอถ่ายรูป น้องหมาก็ถ่ายรูปด้วยนะ ดูสิตัวเล็กนิดเดียว สวัสดีค่ะ ได้ค่ะ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้ว โอ้ยโอ้ยมอนมอนมอนใจเย็นใจเย็นอย่าพุ่งหาพี่
ตอนนี้ซีซี่เลม่อนมาเที่ยวงาน
นี่เลมอนใส่หมวกแล้วนะคะ เอ้ย เขาไม่ค่อยเห่าเลยนะ เขาตื่นเต้นมากเลย เขาเจอคนเยอะเขาก็ไม่เห่านะ เร็วเร็วเร็วถ่ายรูปเร็ว นี่ตรงนี้ที่งานของเขาเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มถ่ายรูปก่อน พาซีซี่กับเลมอนไปช้อปปิ้งดีกว่า
Let's go.
นี่นี่ยิ้มแย้มนี่เนี่ยมีกระดูกด้วยยิ้มแย้มซีซี่เลมอนต้องชอบแน่ ดูสิ
นั่งลง
นี่นะคะ อันนี้เป็นหลอดคอวัว <laughs> ซีซี่เลมอนเจอเพื่อนด้วยนะเลมอนไม่ไม่ไม่
โอ้น่าดู เจอหนุ่มขับแก๊ป น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs> เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิงนี่ก็ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงทั้งสองเลย
น่ารักเรียบร้อย
โอ้ไม่เรียบร้อยนะคะ <laughs> นี่ก็เห่า เอ้ยเก่งมากไม่เห่าเพื่อนเลย
น่ารักจังนะ
กี่กี่ขวบคะ โอ้ยอันนี้สองขวบค่ะ
ถ้าคุยหมาของเขาเมื่อกี้ประกวดด้วยนะ
ค่ะ น่าจะได้ที่สองหรือเปล่า
เห็นติดเบอร์สองที่ตรงนั้นอ่ะ
เห็นป้ายได้ที่สองเลยนะ เพราะเขาใส่แก๊ปค่ะ
นี่
เบอร์สอง
หาหางเป็นหัวใจด้วยนะ
เบอร์สองเหรอ
ตรงที่ก้นมันเป็นรูปหัวใจ
อืม ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินตรงนู้นนะคะ เป็นลานกว้างๆตรงนู้นค่ะ ซีซี่จะออกนอกลู่นอกทางตลอด ออกนอกลู่นอกทางตลอด เรามาถึงที่งานแล้วนะคะ ดูสิ เราจะเจอบีเกิลตัวอื่นๆอีกไหมนะ หนูยิ้มคิดว่าจะเจอไหม ไม่ ไม่เจอ
เพราะว่า
จับได้ค่ะ แต่น้องจะชอบพุ่งค่ะ แต่น้องไม่กัดนะคะ
กี่ขวบแล้วคะ
สองขวบค่ะ เป็นผู้หญิงค่ะ
และโดยปกติแล้วลักษณะนิสัยของน้องงูเนี่ยเขา
โอ้ยเจอเพื่อน เจอเพื่อน โอ้ยทำไมเพื่อนตัวโตจังเลย เนี่ยวิ่งไปหาเพื่อน
โอเคค่ะ วันนี้
เพื่อนหนี เพื่อนหนี
น้องๆสามารถเล่นกับน้องงูได้ไหมคะ
แต่เพื่อนตัวโตมากเลยนะ
จับได้นะคะโอเคค่ะ
จับได้ครับ
เด็กๆ มีใครชอบงูไหมลูก
นั่นไงนั่นไงเพื่อนตัวโตมาก
อ่า นี่ไงด้านล่างนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเขาได้เล่นกับน้องงูได้ทำความรู้จักสักเล็กน้อยนะคะส่วนพี่ๆด้านหลังนะคะ
เพื่อนหนีเพื่อนหนี
ก็ยังสามารถเข้ามาเล่นกับน้องได้อยู่
เพื่อนหนีเพื่อนหนี โอ้ยดูแมว ทุกคน
อุโมงค์สัตว์สูนะครับ
น้องน่ารักจังเลย
นอกจากจะมีอาหารแล้วก็มีดนตรีแล้วก็สัตว์ exotic ก็อยู่ข้างบนเชิญไปดูได้นะครับแล้วก็
อ่ะ เลมอนก็ไปดมใหญ่เลย
จะมีพี่ staff คอยให้คำแนะนำนะครับ
เดินเลยเดินนะ นี่มีพี่ๆมาถ่ายรูปตลอด
วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็
อยู่โว่าใครที่สนใจสัตว์
ยิ้มแย้มยิ้มแย้มนกแก้วเกาะหลังพี่
นะคะหรือว่าชนิดอื่นก็สามารถที่จะเดิน
ดูนกแก้ว
เออมาก่อนนี่แล้วมาก่อน
ขึ้นไปชมได้
เกาะหัว
นี่แล้วอย่าให้เกาะ
นะคะที่บริเวณ ของเราจัดเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะก็
โอ้โดนไต่หัวเลย โอ้ยตัวเท่าคนเลยอะดูสิ ดูสิโอ้
น้องๆไปก่อนนะคะเผื่อ
ดู เหมือนคนคนหนึ่งเลยอะนี่
สักครู่
ตอนนี้เลมอนใส่หมวกปุ๊บนี่คือโดนลุมถ่ายรูปเลยนะคะ
ที่เรามีมากมายหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายขนาดเลยนะคะแต่ละตัวก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ
พอเลมอนเป็นตำรวจ <laughs> พอเลมอนเป็นตำรวจเลมอนมาทางนี้ให้พี่ถ่ายรูปหน่อยอยากจะถ่ายตอนแรกก็กลัวว่าจริงๆเลมอนอาจจะไปงับเต่าปรากฏว่ากลัวนะคะ
ด้วยนะคะวันนี้
<laughs> เลมอนกลัวเต่าจริงๆน้องเต่าน่ารัก
สนามและในสนามเราจะไปเที่ยวกันใช่ไหมจ๊ะน้องจ๋าใช่ไหมจ๊ะ
อุ้ยน้องซนอยู่นะ
มานี่เขาเริ่มแข่งขันด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย กังฟูอยากได้ถ้วยไหนอยากได้ตรงไหนใช่ไหมเนาะนี่เราจะเอารางวัลให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ
ตอนนี้นะคะมีการแข่งขันแข่งกินอาหารนะคะ
หนูวันนี้ ค่ะหนูตัวเล็กแต่ก็จริงอ่า
นี่คือ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะคะจะไหนจะกินแล้วดูแล้ว
ข่มขู่แล้ว เอาแล้วนะคะตอนนี้โอ้โห
เร็ว
แต่ละแต่ละตัวแต่ละน้องๆก็คือตั้งใจกันมากๆเลยนะคะ ด้านหลังโหตัวเล็กแต่ก็จี๊ดจริงตัวเล็กแต่ก็จี๊ดจริง ฝั่งนี้ว่าไงฝั่งนี้ว่าไงแม่อาหารมันไม่เหมือนที่บ้านน่ะหนูบ้านอาหารมันไม่เหมือนที่บ้านน่ะ ทำยังไงอาหารมันไม่เหมือนที่บ้านนะแม่หลอกหนูปะเนี่ย
ตัวไหนหมดก่อนตัวไหนหมดก่อน
แม่หลอกหนูไปแล้วเอาหมดแล้วค่ะสตาฟขาทางนี้นะคะ
โอ้
หนึ่งสอง
ตรง
หมาไส้กรอกกินหมดตัวแรก
สามนะคะโอเคค่ะ
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวพี่สตาฟเข้าชาร์จหน่อยนะคะแล้วก็บอกลำดับที่ให้ชัดเจนด้วย
หนูยิ้มว่าหมาไส้กรอกเหรอคะกินหมด
สตาฟ
หมาไส้กรอกตัว
ตัวแรกเหรอ
โอเคค่ะ
นั้นอะ กินหมดตัวแรก
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นดอยกันแล้ว
แม่หลอกเรามาใช่ไหมเนี่ยโอ้โหหน้าตาก็ไม่เหมือนเลยมากินกับใครก็ไม่รู้วันนี้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเผื่ออร่อย
ขึ้นเลยค่ะ ไปเร็วเดินเลยเดินเลย
เผื่ออร่อย
นั่นน่ะเฉียงเฉียงตรงนี้เลย
โอเคเข้าใจเข้าใจน้องเลย
เดินขึ้นดอยด้วยนะ
ด้านหลังเขาพร้อมแล้วเนี่ย
ระวังรถนะรอก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปเดินที่อ่างเก็บน้ำข้างบนนะคะ
ตรงตรง
ภูเขาตรงนี้เลยได้ไหม
โอ้น่าไหวไม่น่าไหวนะลูก
ใจเย็น ไป
ป่ะ
มา
Let's go
ขึ้นไป
ได้ไหมนะขึ้นได้ไหมนะ อุ้ยเก่งนะ <laughs> เก่งมากเลยอ่ะ นี่ซีซี่เลมอนเห็นไหมเป็นแม่น้ำนะนั่งไหมนั่งตรงนี้ก่อนนะ มา
นั่งลง
อ่ะนั่ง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  ลงไหมล่ะลงเล่นไหม <laughs> ลงเล่นไหม ลงเล่นไหม
ปล่อยได้ไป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 น้องไหนก็ได้
<laughs> เราก็พามาเดินเล่นเรียบทางเดินตรงที่อ่างเก็บน้ำนะคะ จะแวะตลอดเลยอ่ะซีซี่อะ ได้ยินเสียง <laughs> พี่ดีดกีตาร์ เอ้ย กระโดดข้ามเลยนะ
มันมานี่อ่ะ
ม่อนกระโดดข้าม เอ้ย เก่งมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ